มติ ห้าสิบสาม พรรคการเมืองนะครับก็เห็นควรนะครับให้ออกพระราชกฤษฎีกาเพิ่มเติมให้จัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันครับ นายโภคินพลกุลกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยแถลงมติการประชุม ห้าสิบสาม พรรคการเมืองเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเลือกตั้งที่โรงเรียนนายร้อยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โดยระบุว่าจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกพรรคการเมืองก็ได้มีความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมืองและอยากให้ระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าไปได้และเกิดสันติสุข โดยใช้กระบวนการเลือกตั้งในการแก้ปัญหาโดยตัวแทนพรรคทั้งหมดที่ได้มาร่วมประชุมเห็นว่าควรมีการจัดการเลือกตั้งใหม่โดยเร่งด่วน โดยให้เป็นหน้าที่ของทั้งรัฐบาล กกต.และพรรคการเมืองทุกพรรคที่จะร่วมปรึกษาหารือกัน และที่ประชุมในวันนี้เห็นว่าควรจะได้มีการออกพระราชกฤษฎีกาเพิ่มเติมจากพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ให้มีการจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยหรือมีการประกาศคำวินิจฉัยนั้นในพระราชกิจจานุเบกษา
จะต้องมีการออกพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติม พระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่จัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นนะครับ โดยให้มีการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญคือภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยและได้มีการประกาศ คำวินิจฉัยนั้นในราชกิจจานุเบกษา ประเด็นต่อมาก็คือว่าปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนั้นเนี่ยจะมีการ ร่วมมือกันแก้ไขอย่างไรต่อไป ก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วกับปัญหาที่จะต้องจัดการต่อไป ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายของผู้สมัครก็ดีของพรรคก็ดี หรือแม้แต่ในส่วนค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งทั้งหมดนั้นเนี่ยก็คงต้องปรึกษาหารือกันว่าจะรับผิดชอบกันอย่างไรต่อไป จากนั้นก็คือเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง เพราะว่าจากคำร้องของผู้ตรวจการก็ดี หรือคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก็ดี การเลือกตั้งครั้งนี้ที่เกิดปัญหานั้นเพราะมีผู้ไปขัดขวางการเลือกตั้ง ดังนั้นในส่วนตรงนี้เองคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการอย่างไรต่อไปให้เป็นรูปธรรม เพราะไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาต่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ต่อไป
สำหรับปัญหาของการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นแล้วเห็นได้ชัดว่าคือค่าใช้จ่ายของผู้สมัครค่าใช้จ่ายของพรรคหรือค่าใช้จ่ายในส่วนของการจัดการเลือกตั้งกกต.และพรรคการเมือง จะต้องมาปรึกษาหารือกันว่าจะรับผิดชอบกันอย่างไรรวมทั้งการแสดงค่าใช้จ่ายของพรรคและผู้สมัคร หากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้วการแสดงค่าใช้จ่ายนั้นจะแสดงออกมาอย่างไร จากนั้นค่อยมาแก้ปัญหาเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง